อะไรว่างานวัดปีนี้ไม่มียิ่งเลยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ
เออเฮ้ยนี่มันต้องอย่างนี้
โอ้โห แจ่มโบ๊ะโต๊ะจีน
โอ้โหหันหลัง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 กูขอเปิดก่อนแล้วนะไม่ไหว กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวจริงๆอีห้าหุ้น
มึงนี่การแสดงดีจริงๆเลย เล่นโดยจิตวิญญาณ
ใช่
คิดยังไงมึงเล่นอย่างนั้น
อะไรนี่เอายังไม่เลิกนิสัยแล้วแก่ขนาดนี้ที่ไปแตะอ่างเขาเก็บไปชักที่บ้าน ยังไม่หายเหรอ
ดูถูกดูถูกทักที่บ้านดูถูก
ชักที่ไหน
ชักที่นี้
พี่พี่คะอันนี้ใช้งานดนตรีชาโดหรือเปล่าคะ
โอ้ย ใจมากไทยทันสมัยสุดๆเลย
ถ้ารู้จักชาโดเนี่ยทันสมัยมาก
ถูกต้องแล้วจ้าน้องสาวที่มาที่เนี่ยเดี๋ยวมาเต้นด้วยกันเลยพวกเราเนี่ยก็เต้นกันแล้วเป็นขาแดงเลย มาเต้นกับพวกพี่
หยุดค่ะใจเย็นๆเรียงแถวมาเลยได้ทุกคน
อีนู่นนี่พูดเรื่องจริงเลยนะมึงเอาเรียกกูเท่าไรกูก็ให้ กูกูวิ่งแล้วมือสองมือสอง
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งกูสู้นะก่อนแต่ว่ากูผ่อนผ่อนผ่อนให้กูผ่อน เดี๋ยวแล้วต้องมือสั่งมือนี่กูให้เลย
ใจถึง
ที่ห้ากูจะกระที่มันไปเลย
สุดยอด สุดยอด
ไปไปไป
เล่นขนาดนี้ก็คงจะร่วมเฟรมด้วยไม่ได้แล้วล่ะ เอาเลยตามสบายเลยลง
แล้วกูสั่งแสดงกูแสดง
ให้ให้เด็กๆเล่นดีกว่า
เออกูแสดง
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวถ้าวงดนตรีขึ้นก็ใครคนนั้นเต้นถูกใจก็เอาไป
เอางี้บอก่อนวงดนตรีเนี่ยเอาแบบว่าเปิดแผ่นเต้นก่อนบอ เอาบอ โชว์สเต็ปก่อนเอาบอ มีผู้ใดผู้ใดขาแดนน่ะออกมาเลย
แดนเซอร์เก่า
ตอนนั้นมันอยู่วงซ่อนชัย
ก็เต้นแบบ
ไอ้เหี้ยท่าที่กูเต้นมันยังไงรู้เปล่า สาวเอ้ยเจ้าอยู่บ้านไหนเจ้าอยู่บ้านไหนหรือเจ้าอยู่บ้านเหนือตัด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 เหี้ยถ้าเต้นอย่างเงี้ยสาวๆไม่อยู่แล้ว
ผู้หญิงชอบ
ไม่ชอบป่ะ
ผู้หญิงชอบ
ก็นิดนึง
แต่ตอนออกแต่ตอนออกมาอย่างนี้นะตัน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 
น้องชอบบ่น้องสาว
ชอบค่ะชอบมาก
เอางี้พวกพี่อยากดูท่าน้องสาวบ้างขอเดียวเดียวเด่นๆสักที
อ่าได้
คนเดียวเลย
ได้เลย
เล่นคอเล่นคอ นี่อุ้ย ขอเต้นคู่ได้พอ
เฮ้ย กูเล่นอะไรไม่ได้แล้ว
จะไปจริงจังยังไง
อีห้าตูดมึงได้เลยอะ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี